ถ่ายพยาธิจะออกมายกรังเลยเจ้า พยาธิเส้นด้าย พยาธิปากขอ พยาธิตัวกลมเนาะ สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม phatta supasit เจ้า วันนี้พัดมีสมุนไพรมาบอกคุณผู้ชมเจ้า สำหรับท่านที่อยากขับถ่ายพยาธิเนาะ หลายๆท่านบ่ได้ถ่ายพยาธิมาเมินมานาน เพราะว่าบ่อยากใช้ยาเจ้า บางท่านนั้นกินยาถ่ายพยาธิไป มีอาการมึนหัวอ้วกก็มีเจ้า อาการข้างเคียงนั้นค่อนข้างมีเยอะเนาะ วันนี้พัดมีสูตรไทยๆ สูตรพื้นบ้านมาบอกคุณผู้ชมเจ้า นี่ก็คือเม็ดมะขามเจ้าคุณผู้ชม เม็ดมะขามแบบนี้เราเอาไปคั่วให้เกรียมเลยเจ้า คั่วให้เกรียมเลยเน้อ ให้เกรียมให้เหลืองเลยเจ้า จากนั้นเราก็เทาะเปลือกให้ออกแบบนี้เจ้า แบบนี้เลย แล้วก็เอาไปแช่น้ำเนาะ แช่น้ำจนนิ่มเลยเจ้า เราก็เอามากินตอนก่อนอาหารนะเจ้า ก่อนอาหารเช้า หรือว่าก่อนนอน กินแค่วันละครั้งเจ้า ครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ เม็ด ท่านใดที่ร่างกายอ้วนๆน้อย ร่างกายสมบูรณ์มากๆนะเจ้า คือกิน สามสิบ เม็ด ท่านใดที่ร่างกายปกติบ่อ้วนเต้าใดก็ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เม็ดนะเจ้า สูตรนี้ได้ผลดีแต๊ๆเจ้าคุณผู้ชม ท่านใดที่อยากขับถ่ายพยาธิจะออกมายกรังเลยเจ้า พยาธิเส้นด้าย พยาธิตาขอ พยาธิตัวกลมเนาะ เฮากินผักกินไม้กินจิ้นกินอะหยังเข้าไปเจ้า บางครั้งมันก็ติดเข้าไปเนาะ สำหรับละอ่อนน้อย อายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ก็ให้กินบ่เกิน สิบห้า เม็ดนะเจ้า สิบถึงสิบห้า เม็ด เพื่อกิน สามถึงห้า วัน สำหรับละอ่อนอายุบ่เกิน สิบสอง เนาะ กิน สามถึงห้า วันเจ้า ถ้าเป็นผู้ใหญ่เพื่อกิน สามถึงเจ็ด วันเจ้า สูตรนี้ดีขนาดเลย เฮากินแค่วันละครั้งเองเจ้า วันละครั้งก่อนอาหารตอนท้องว่างเนอะเจ้าเนอะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ ถ้าท่านกินแล้วได้ สามถึงห้า วัน ก็เฮ้อเอายาระบายขับถ่ายออกไปนะเจ้า จะเป็นการขับถ่ายพยาธิออกแบบเร่งด่วนเนาะ ใช้ยาระบายช่วยควบคู่เจ้า สูตรนี้ได้ผลดีแต๊ๆเจ้าคุณผู้ชม ของใจ๊ของกินธรรมชาติของเฮานะเจ้า เฮาปรับมากินมาใจ๊ในการช่วยรักษาโรคของเฮาเนาะ อย่างเม็ดมะขามนี่ก็ช่วยขับถ่ายพยาธิได้อย่างดีเลยเจ้า สมัยโบราณโบราณเปิ้นก็จะใจ๊เม็ดมะขามแบบนี้นะเจ้า ของธรรมชาติเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า วันนี้พัดต้องลาไปก่อน ปะกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีเจ้า